ได้อัดปลาอีกตัวนึงแล้วนะครับน้าเอกฉาทีมนะครับ เราจะไม่อดตายแล้วครับ นี่ครับปลานินโบนะครับไซโบครับ
นี่ครับไซโล ครับ
นะครับ
นินโบโบมาอีกตัวแล้วครับ น้าหน้าสุดหล่อพ่อไอ้หำ นี่ ดูครับดู สุดยอด ครับ ผิดคิวครับผมปลานินโบแต่ตะเพียนโบครับไซโลครับ ไซโลครับไซโล โลหนึ่งโลหนึ่งทีมงานฉาบฉวยล่ำอีกแล้วครับ เป็นปลาอะไรครับ1 2 3
ครับโลครึ่งโล ครับ
นี่มาแล้วปลานินโบปลานินโบ
ครับปลานินโบ เยี่ยมเลยครับน้าตั้มฉาบฉวย
เอาแล้วครับผมลูกพี่เข้าทรงแล้วครับ
นี่ครับ
กำลังใส่คาถา ให้ปลาเรียกปลากินนะครับ ดูครับนี่ครับวิชา โอ้โห
ครับกำลัง
ไล่มนต์คาถาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีนะทุกท่านนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมของวันเสาร์นะครับ วันนี้พา นะทุกท่านมาชมบรรยากาศบ่อตกปลาบ้านเขาดินนะครับที่ อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับผม อันนี้ก็ได้มาถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศบ่อนะครับผมนี่ครับบรรยากาศรอบบ่อนะครับ บ่อก็ประมาณ60ไร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับปลายีสกนวลจันทร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ทีมงานนะครับ เกือบไม่ใส่นะครับ เสื้อไม่ใส่ครับเสื้องานเชื่อมใส่อันนี้ นะครับ อันนี้น้องมดนะครับน้องมดนะครับมาจากสุราษฎร์เลยนะครับผมคนนี้ แน่นอนเลยครับนี่ครับนี่ครับนี่จากสุราษฎร์ เมื่อคืนน้องมดไปไหนมาครับ อันนี้น้องอันนี้พี่ใจเอนะครับผมเป็นพี่ใหญ่ครับเป็นพี่ใหญ่พี่ใจเอพี่ใหญ่ครับ วันนี้พี่ใจเอ มียังไงครับวันนี้มีความครับวันนี้
ก็มีความหวังอยู่ลึกๆครับ
ครับ ครับ
หายใจเข้าออก นะโมพุทโธครับ
<laughs> โอเคครับ
<laughs> ครับ
เรามารอชมกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีตัวให้นาได้ชมกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาไป ชมน้านาดนะครับเซียนใหญ่จาก ด่านขุนทดนะครับ วันนี้น้าเขา มาเล่นปลานิลนะครับผม นี่ครับพ่อไอ้นายรูปหล่อนะครับ นี่ครับผมพามาดูครับ นี่หล่อจริงครับหล่อจริงคนนี้ <laughs> แน่นอนครับแน่นอน นี่ครับหล่อน้านาครับน้านาด วันนี้น้านามาเล่นปลานิลกี่ตัวครับวันนี้จะคิดว่าจะเอากี่ตัว <laughs> มาชมกันนะครับผมโอ้โหรอเขาสวยมากเลยครับ EVG ทั้งนั้นเลยครับ คันเคลือบคันเองนะครับใครสนใจให้นานาเคลือบคันให้ก็ ติดต่อมาได้นะครับผม นะครับ นี่ครับนี่ แน่นอนครับแน่นอนกดแล้ว กดนี่นะพูดด้วย
ครับตอนนี้ทีมฉาบฉวยครับน้าตั้มก็ได้อัดปลาอีกตัวนึงแล้วนะครับน้าเอกฉาบฉวยเป็นคนตักเดี๋ยวดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับพี่เจ
ครับ
ดูจากสวิงก็รู้นะครับรอมันใส
อีกเดินตรงไหนนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้าตั้ม
เรา
ฉาบฉวย
ทำงานกันเป็นทีมครับ
เราทำงานกันเป็นทีมนะครับเราจะไม่อดตายแล้วครับนี่ครับปลานินโบนะครับไซโบครับ
ถูกสวยครับ นี่ครับไซโลพอครับ
นะครับ เราเล่นปลาใหญ่แต่ปลานินมากินนะครับกินตะขอใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับพี่ใหญ่
ครับ
เอาเป็น 2XL เลย ให้มันใหญ่ๆ
ครับตอนนี้เป็นปลานินไซส์ใหญ่นะครับ โอเคครับ
ลำอีดากแล้วครับ
กดยัง
ถ้าเป็นยี่สกนวลจันทร์นะมึงเอ้ย
ดูกันครับว่าเป็นปลาอะไร
มากเลย
โอ้ปลานิลละปลานิลละขึ้นละ
มาแล้วครับปลานิล
ไฟโบครับไฟโบมาแล้วครับ มก ตัวนี้3 โลครับ
ปลาอะไรครับคิดว่าเป็นปลาอะไรครับ
น่าจะเป็น ปลานิลไซโบครับ
ไซโบ
ครับถ้านวลจันทร์มันต้องวิ่งแรงกว่านี้ครับ
ครับวิ่งออกปลาวิ่งออกขวาแล้วนะครับ นี่ครับมือสวิง
พี่เจ
มือสวิงของเรานี่ผู้กำกับครับ
ยกให้หน่อยครับ
โอ้สวยงาม
เราลองนี้เลยตาม วันนี้มันไปหมดแล้วตาม
มันอยู่ล่างหรืออยู่บน
อยู่บน
อยู่ล่างอยู่พี่
อยู่ล่าง
อยู่ล่าง ต้องยกคันแรกขึ้นครับ
ไหนอันไหน
คันแรกยกรอดครับรอดไปสองคันเลยครับ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นพี่ยกขึ้น
ว่ายเดินรอดไปเลยครับ คันที่สามก็ต้องรอดไปอีกคันหนึ่งครับ
ตัวไม่ใหญ่หรอกครับมันก่อหลัง
นี่นะครับทำงานเป็นทีมครับ
ครับ
ช่วยเหลือกัน
ตัวไม่ใหญ่แต่ทำให้วุ่นวายหน่อยครับ
คันนี้ครับคันนี้ครับ
โดนตะโก
คันนี้ คันนี้รอดไปเลยครับ ตัวใหญ่พวดวะ
นี่แหละครับ
คันนี้
ว่าอย่าใส่เอ็นน้อยเอ้อะไรวะ
ใส่ตะกอน้อย
น้อย
โบครับโบ
โบครับโบ
โบด้วยครับโบปลาขวาครับ
ปลาขวาครับใส่ตะขอเบอร์เล็กครับ เย็นปลาใหญ่แต่ใส่ตะขอเล็กครับ
ครับ
ขายก่อน อย่าบอกนะมึงว่าเป็น
เห็นตัวก่อนครับค่อยหลุด ตะเพียน
นินตัว2 โล
ทำไมวิ่งกันล่ะ
สิ ไอ้นายรออะไรวะ
โอ้ตายแล้วปลา ปลานิลไทยสวยอยู่ครับ
ครับ โอ้ ไซ 2 โลครับ
อ้วนตับเลย
อ้วนดีไซโลไซโล8 ขีด
รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ใหญ่ยาวสันลุดพุด
ครับตอนนี้ก็ ตั้ม ทีมงานฉาบฉวยนะครับน่าจะเป็นปลานิลโบ้ไซส์ใหญ่นะครับและน้าหน้าเป็นคนตักนะครับ
ปลานิล
น้าเอก เป็นคนมอง ครับ ไซโบ้ครับ
ไซโบ้
เดี๋ยวเราไปดูครับว่าโบ้ขนาดไหน โอ้อย่างน้อยก็ไซส์ สวยงามมากครับ
นี่มาแล้วปลานิลโบ้ปลานิลโบ้
ครับปลานิลโบ้ น้าตั้มนะครับ
แม่ไปกินกลางบ่อย
ลอกออกด้วยนะครับแปด
ลอกออกด้วยทุกวันวันจันทร์ บ่าย โอ้นานถ้าเข้า เหยื่อนานเนาะถ้าเข้า เป็นฝูงมาผมว่า
มดตีตรงนี้ก็ได้พี่
เลย
ไอตัวแรกตัวใหญ่อยู่แม่งนักตึงสะบัดหัวงึกงักงึกงัก
ว่าไปแล้วเกือบรู้ครับ จะถือว่าใหญ่อยู่ครับ
สวยๆครับสวย
เยี่ยมเลยครับน้าตั้มฉาบฉวยนะครับผมโอเคครับ
ถ่ายเป็นถ่ายรูป เดี๋ยวส่งให้ผมได้ สวยมาอีกแล้วตัวแล้วครับปลานิลโบโบครับ ปลานิลโบโบมาอีกตัวแล้วครับ น้าหน้าสุดหล่อพ่อไอ้หำ นี่ ดูครับดู สุดยอด มาแล้วครับไซโบครับ นาๆท่านไหนยังไม่มีหมายเชิญได้เลยนะครับผมบ้านเขาดินนะครับ อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ปลานิลไซโบโบครับ โอ้ยมีมันกลายพันธุ์ครับ มันกลายพันธุ์ครับ ผิดคิวครับผมปลานินโบแต่ตะเพียนโบครับไซโลครับ ไซโลครับไซโล โลหนึ่งโลหนึ่งผิดคิวครับ เรียบร้อย เฮ้ย มาอีกแล้วครับปลานิน ตัวหนึ่งยังไม่ขึ้นตัวหนึ่งยังไม่ได้เก็บเลยนะครับผมมาอีกแล้วครับ ไซโบครับไซโบ มาอีกแล้วครับปลานินครับผมปลานิน เฮ้ย เอาละครับผมปลานินโบมาแล้วครับเสียนาดผม ไอ้นาดไอ้นาดนาดพลอยนายมาแล้ว เรียบร้อยครับปลานินโบทีมงานฉาบฉวยเอาอีกแล้ว
โผงเลยเมื่อกี้3 ตัว 4ตัว
แม่งใช้ได้เลย
วัดไม่ทันในตัวหนึ่งวัดไม่
นะ
มันกินเม็ดโฟมน้อยไม่เป็นเนี่ย
มันเริ่มเข่าแล้วมันเริ่มเข่าแล้ว
มันกินไซส์ใหญ่เม็ดโฟมใหญ่นะพี่
ใหญ่นะที่ใส่กันก็ใหญ่
มันดูดเม็ดโฟมน้อยไม่เป็น
เรียบร้อยครับ ใช้โบ
เมื่อกี้กิน3,000
เอาเลยครับผมลำอีกแล้วครับปลานินนะครับปลานินโบมาอีกแล้วครับ น้องรักรักน้องครับโอเคมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับทีมงานฉาบฉวยโคราชครับ มาอีกแล้วครับผมปลานินโบครับ
ไปกี่ตัวเลย
ไซงามไซงามครับไซงาม มาแล้วมาแล้วโอ้ไซงามไซงาม บอยน้องรักเปิดเบรกออกอีกบางๆหน่อย เข้ามาซัดเลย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 ไม่ต้องรอโอเคแจ๋ว คนตักด้วย ฝีมือ
คนตักฝีมือ
ดากแห้ง
โบ้ครับ
นี่โบครับโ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 บมาอีกแล้ว
5-6 ตัวอ้วน
มาอีกแล้วครับผม ปลานินครับปลานิน โบโบโบ ดักไปพี่เอก อะไรอ่ะโอ้โหมีฟู่ด้วยครับมีฟู่ด้วยครับ
ผมไม่ถนัด
มาแล้วครับมาแล้ว
คนละพงอะไร
ปลานินไซโบครับไซโบ
นินหรือตะเพียน
ปลานินไซโบครับ ไซสวยครับไซสวย ช้อนเลยไม่เห็นตัวก็ช้อนไปเลยสุดยอดเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เข้าไปเอา อย่าข้ามไป น่ากระสับแล้วครับผมไปก่อนนะผมไปฝั่งนู้นครับ น้องทีมงานฉาบฉวยไอ้โบก็ไปโบไปก่อนไปก่อน ไปแล้วครับไอ้นาดกูไอ้พ่อไอ้นายสุดละ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่ หลุดไปหนึ่งตัวครับพ่อไอ้นาย ฮะ นี่ ทีมงานฉาบฉวยเป็นเรื่องครับ ขออนุญาตตักปลาก่อนนะครับผม ปลาตะเพียนนะครับไซส์สวยครับไซส์สวยไซส์โลครับไซส์โล ไซส์โลนี่หล่อเลย ทีมงานฉาบฉวยลำอีกแล้วครับ เป็นปลาอะไรครับตะเพียนโบครับตะเพียนโบครับ สวยงามเรียบร้อยนี่
โอ้ยย่นบอดี้ด้วย
ขอเสียงหน่อยครับนี่
ตะเพียนย่นบอดี้
โอ้ว้าวอ้วนครับ
เตียนโบตะเพียนโบ
ถ่ายรูปนิ่ง
โอ้ย่นบอดี้ตัวนี้นะ
โอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ตะเพียนตัวนี้ครับน่าจะโล2ได้ครับ โล1สวยงามมากครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ตะเพียนโบครับตะเพียนโบอ่ะเลือกขาลูกที่ไอ้นายรอ 1 2 3เดี๋ยว อีกครั้งครับ พี่ๆนะทุกท่านนะครับตอนนี้ก็4 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ ปลาใหญ่ยังไม่เข้าเลยนะครับก็มีแต่ตะเพียนนะครับที่เข้านะครับ กับปลานิลนะครับ บ่อนี้เขาก็ 2 ถึง 3 ปีได้ครับที่ว่าเขาลงปลานะครับปล่อยปลา นะครับ แต่ก็ยังเงียบอยู่นะครับยังไม่เห็นหน้าเลยครับปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับ เราก็มารอลุ้นต่อไปนะครับแต่ตะเพียนกับปลานิลนะครับปลารับแขกมาแน่นอนครับไซส์ใหญ่ด้วยครับไซส์โลกว่า2 โลเลยนะครับ นะท่านไหนที่ยังไม่มีหมายเชิญเลยนะครับผมเชิญได้นะครับที่บ่อบ้าน เขาดินนะครับ คนก็ทยอยกันมาเยอะนะครับฝั่งนู้นก็เยอะครับผมแต่ฝั่งพวกผมนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับมีประมาณ10 กว่าเจ้านะครับ ตอนนี้กำลังนั่งรอลุ้นนะครับ รอลุ้นกันต่อไป เอาละครับเอาละปลานิลมาแล้วครับ ฝาก นาด รูปหล่อพ่อไอ้นาย ได้แล้วครับตัวแรกครับ เอาละครับ ปลานิลหรือตะเพียนนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตตักปลาก่อนนะครับผม ครับ ใสสวยครับใสสวย ตักไหม ขออนุญาตตักปลาก่อนนะครับผม โอ้ตะเพียนแม่งไซโบว่ะ ขออนุญาตตักปลาก่อนนะครับ โอ้ไอ้นาย เรียบร้อยครับ ตะเพียนไซโบครับ เรียบร้อยครับผม นี่ <laughs> เรียบร้อย ครับไอ้นาย ล่ำแล้วครับปานินครับ โอ้ครับทีมงานนี้ ฉาบฉวยโคราชนะครับผม นี่ครับ ต้อนรับน้องใหม่นะครับคนนี้ครับ นี่ต้อนรับน้องนะครับต้อนรับน้องปานินครับปานินไซโบมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับ
ต้องสวิง
นี่นี่ นี่ครับนี่
ขออะไร
เฮ้ยมึงจะข้ามไปทำไมโอ้โห
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
มึงเล่นปลามึงจะข้ามไปทำไม
เฮ้ยไม่เอาสวิงมาเนี่ย เฮ้ยไซดี ไอ้น้องรัก
เฮ้ยดูตัวนี้สักครึ่งโลเดี๋ยวไปเอา
ครับนี่ครับนี่ครับ
ดูก่อนว่าลึกไหม
นี่ครับพี่น้องปลานิลครับไซส์2 โลครับ นะครับมาแล้ว มาอีกแล้วครับ เพื่อนมันมาแล้วครับ ไซโบมาแล้วครับเสียนนาด นี่ครับตัว2มาแล้วครับ2ตัวเลยครับรวด โอเคครับผมตะเพียนนะครับไซโบครับไซโลกว่าครับ ล็อกเกสนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ไซส์สวยครับไซส์สวย